สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับวิชาสุขศึกษาครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่1ของวิชาสุขศึกษานั่นเองครับแหล่งในการหาข้อมูลของวิชาสุขศึกษานั้นครูก็ได้เอาไปไว้ในอัลบั้มวิชาสุขศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนไปค้นคว้าในอัลบั้มได้เลยนะครับและการทํางานในวันนี้ครูก็ได้มอบหมายให้นักเรียนไปคน้นคว้าหาข้อมูลในหน้าที่6 ถึงหน้าที่10ของหนังสือวุขาศึกษานะครับก็จะเป็นเรื่องของความสําคัญของระบบการทารํางานภายในร่างกายครับก็จะเป็นระบบสืบพันธุ์นั่นเองครับและก่อนที่เราจะได้ไปทาแบบฝึกหัดกันนะครับครูก็จะมีความรู้เล็กเล็กแน่นอนมาฝากนักเรียนกันก่อนนะครับความสําคัญของระบบสืบพันธุ์ก็จะทําให้มนุษย์เราเนี่ยสามารถดํารงชีวิตตามเพศของตนเองได้อย่างปกตินั่นเองครับและก็สามารถสืบทอดเผ่าพันธุ์สืบทอดลูกหลาน ของตนให้คงอยู่สืบต่อไปนั่นเองครับองค์ประกอบของระบบสืบพันธุ์ก็จะมีอยู่2ระบบด้วยกันนะครับก็คือระบบสืบพันธุ์เพศช,ชายและก็ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับระบบสืบพันธุ์เพศช,ชายก็จะมีอยู่ด้วยกัน2อย่างนะครับก็คือระบบสืบพันธุ์ภายนอกได้แก่องคชาตและถุงอัณฑะครับระบบสืบพันธุ์ภายในได้แก่อัณฑะหลอดเก็บอสุจิท่อนำอสุจิ ต่อมสร้างน้ำเล็กอสุจิและต่อมลูกหมากนั่นเองครับระบบสืบพันธุ์เพศหญิงก็จะแบ่งออกเป็น2ระบบด้วยกันนะครับก็คือระบบสืบพันธุ์ภายนอกได้แก่บริเวณปากช่องคลอดระบบสืบพันธุ์ภายในได้แก่รังไข่ท่อนำไข่มดลูกผนังมดลูกปากมดลูกและช่องคลอดนั่นเองครับวิธีการดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์ให้ทํางานได้ตามปกตินะครับตัวอย่างเช่น การไม่มีเพศสัมพันธ์ในเรียนนะครับเพราะจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้การอาบน้ําทำความสะอาดอาวัยาวะเพศโดยเฉพาะบริเวณหนังหุ้มปลายอาวัยวะเพศของเพศชายนะครับคนที่จะใช้สบู่ฟอกให้สะอาดได้ใช้ให้แห้งอยู่สม่ําเสมอนะครับสวมใส่ชุดชั้นในที่สะอาดแห้งสนิทและไม่รัดแน่นจนเกินไประวังอย่าให้อวัยาวะเพศถูกกระทบกระแทกอย่างรุนแรงนะครับจะทาให้เกิดการติดเชล้ได้นั่นเองครับ ลหลังจากที่เราได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วครูก็จะมีคําถามดังต่อไปนี้นะครับข้อที่1ให้นักเรียนนําข้อมูลที่ครูได้ให้ไว้แล้วด้านบนนะครับเอามาจัดกลุ่มให้ถูกต้องตามระบบสืบพันธุ์เพศช,ชายและระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับข้อที่2ให้นักเรียนตอบคาถามลงในแผนภาพที่ครูกำหนดให้พร้อมกับ ตตกแต่งงให้สวยามข้อที่3วิธีการดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์ให้ทำงานตามปกติมีเท่าไหร่อ,อะไรบ้างและทั้งหมดนี้ก็เป็นคำถามรวมแล้ว3ข้อด้วยกันนะครับหลังจากที่เราเขียนโจทย์และคำตอบลงในสมุดให้เรียบร้อยแล้ว อนที่จะส่งงานให้นักเรียนถ่ายรูปคำตอบให้ชัดเจนและเขียนชื่อกำกับไว้โดยทุกแผ่นนะครับเพื่อที่จะได้ห้ง่ายต่อการตรวจและสุดท้ายนี้กข็ขอให้นักเรียนทักงสาสุขภาพปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 ทุกคนสวัสดีครับ